เย่เย่เย่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเต็มนะ อย่าเต็ม
สวัสดีครับ ฮะ อะไรนะครับ กางเกงขาด ก็แปลว่ากางเกงช้างของแท้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ้ย ผมไม่ ผมรู้สึกแปลกๆนะครับที่ World Tour เอ่อแปดเดือนที่ ทำมาเนี่ยมันมันจบแล้วอะครับผมทุกคนเสียดายเนาะ
จัด
ทุกคนโอเคไหมครับตรงนี้เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะ ทำไมดูหมดแรงกันทุกคนแล้ว หิวข้าวไหมครับ หิวเหมือนกันจะกินอะไรอะครับผม ฮะ กินกิน อะไรกันเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอเคครับก็
มาแล้ว
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผม ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน อ๋อเป็นมุกเหรอที่นี่ที่ไหนที่รักอย่างเงี้ยเหรอครับผมอ่า ทีมอะไรครับ โอ้จริงเหรอ เดี๋ยวขอเสียงทีมแม่หน่อยครับ ผมว่าหลังจากวันนี้น่าจะมีทีมแฟนเพิ่มขึ้นนะขอเสียงทีมแฟนหน่อยครับ อืม วันนี้หลังจากดูโชว์แล้วคิดว่า เอ่อเป็น ลูกแบมหรือว่าเป็นพี่แบมครับ <laughs> ลูกแบม เพราะว่าทีมแม่จะอยู่ฝั่งนี้กันซะส่วนใหญ่แล้วครับผม ส่วนทีมแฟนก็จะอยู่ตรงนี้กันนะครับผม สวัสดีครับผม ฮะ จับมือผมลงไปได้ไหมเนี่ย ลงได้เหรอ หรือว่าเราเอา mini talk เป็นช่วง high touch ดีไหมครับ ไม่ได้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมโดนดุอีกผมไม่กล้าแล้วช่วงนี้ผมขอเข้าไปเยอะมากผมไม่กล้าขออะไรอีกแล้วเนี่ย สวัสดีครับเหนื่อยกันไหมครับ ฮะ อยากเปียกไม่ได้เปียกเลย จริงเหรอ เหงื่อไม่ไหลเลยเหรอครับผม ขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้ว่าเจอกันมันน่าจะมาไม่ถึง สวัสดีครับสวัสดีครับเอ๊มี fanboy ด้วยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝั่งนี้โอเคไหมครับร้อนไหมครับผม ร้อนค่ะลูกอ๋อครับแม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทำไมทุกคนดูหมดแรงกันหมดเลยเนี่ย สวัสดีครับโอเคไหมครับ โอเคนะโอเคโอเคครับผม อัน อันนี้ผมอยาก ทราบ เอ่อ อ่าโอเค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  เออ โอเคสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมหิวมากเลยอ่ะ
หิวเหมือนกัน กินพี่ไหม อุ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีโอ้มีแฟนบอยด้วยนะครับผมอันนี้คุณแม่ลากมาหรือว่ามาเองครับ ลากมาเอาละครับผม เอ่อเจอผมตัวจริงรอบแรกหรือเปล่าครับผม อะไรนะครับผมคิดคิดยังไงกับผมอะครับ อะไรนะครับ หล่อมากอ๋อ คิดว่าคือคุณแม่เป็นอากาเซ่เหรอครับผม อ๋อแล้ววันนี้พี่เป็นอากาเซ่ไปหรือยังครับ เป็นทำไมทำไมคิดนานจังเลยครับเป็นแล้วโอเคโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่า เห็นชัดไหมครับ โอเค เหนื่อยกันไหมครับเนี่ยตรง standing ครับ ฮะ ฮะ เปิดอะไร ทำไม ผมยังไม่มีนะ ถ้างั้นทุกคนจะรีทัชให้ผมไหมครับ
ทำไม
เฮ้ย ไปฝั่งนะครับโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินกันนะครับผม เอ่อโอเคเดี๋ยวไปฝั่งนู้นบ้างนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเดินเดินผ่านฝั่งนี้ครับ
งงอ่ะแบมอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมอันนี้เอ่อ เมื่อปี สองพันสิบเก้าอะครับผม มีใครที่ยังมีบัตรรับสมัครเซเว่นอยู่บ้างไหมครับ โอ้ ยังเก็บไว้อยู่ไหมครับผม ยังเก็บไว้อยู่นะครับผมอันนี้เก็บไว้นะครับ เพื่อในอนาคตผมอาจจะเอา สิ่งนั้นเนี่ย มา ทำกิจกรรมพิเศษอะไรสักอย่างให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับตรงนี้เปียกเยอะไหมครับ เปียกโอเคไหมอะ ไม่เลยไหมอันนี้พี่โดนแฟนลากมาเหมือนกันใช่ไหม ไม่ใช่มาเองเหรอครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอ๋อตัวนี้คุณแม่หมดเลยสวัสดีคุณแม่ครับ สวัสดีครับ อะไรนะครับ ไม่เปียกเลยอ๋ออยู่ตรงนี้ไง อุตส่าห์เตรียมมาไม่เปียกเลย อืมโอเคครับเดี๋ยวผมจะนำทุกๆอย่าง กลับไปแก้ไขแล้วเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้านะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ อะไรนะครับ เก่งมากๆขอบคุณมากครับผม เมื่อกี้จริงๆ เอ่อผมไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าผมอาย สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ ครับเอ้ยเรียกพี่แบมด้วย ใครเรียกครับพี่แบม จริงเหรอผมเป็นพี่จริงเหรอครับ จริงไม่ใช่อ่ะคนข้างๆบอกไม่ใช่ อะไรนะครับ ฮะ ฮะ พี่แบมเออ เอออย่ามาเอาใจกันแบบนี้ <laughs> ฝั่งนี้โอเคไหมครับ โอเคครับผมทำไมทุกคนดูหมดแรงกันหมดเลยอ่ะ
ตรงไหนอ๋อตรง
เดี๋ยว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 วนให้ครับผม เดี๋ยววนเดี๋ยววนเดี๋ยววนให้รอแป๊บหนึ่งนะครับผม
พี่แบมจริง
สวัสดีครับโอ้พี่สวัสดีครับผม ผู้ชายสวัสดีครับอันนี้โดน โดนลากมาหรือว่ามาเองครับผม มาเองจริงเหรอครับผมโอ้โหขอบคุณมากครับพี่เป็นทีมคุณพ่อนะครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ไม่มีวันเลิกเป็นแฟนเอ้ยโอ้ทีมแฟนมาเจ็ดปีแล้วเหรอ โอ้ อย่างนี้ต้อง ได้โอกาสเลื่อนคิวเลื่อนเอ่อแทรกแถวได้นะครับผม ทำไมอ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้เราแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปหานะครับผม
ฝั่งนี้
โอเคขอบคุณมาก ทีมแฟนอยู่นี่นะครับผมพี่เป็นทีม ผมมีคนนี้ของแบมอ่า โอเคอะไรนะครับ โอเคครับผม วันนี้โอเคไหมครับ
เฮ้ยอ่านแล้วพี่แบมเก่งที่
ขอบคุณมากนะครับที่มากันในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผม
ส่งคืนเจ้าของ
วันนี้ทุกคน happy มีความสุขไหมครับ
พี่แบมอ่านแล้ว
โอเคนะ โอเคนะขอบคุณมากผมสวัสดีครับ
เปลี่ยนป้ายไหม
อะไรนะครับ
อ่านแล้วเหรอนี่อ่านแล้วพี่แบมเก่งที่สุดอ่านแล้วเมื่อกี้
ใครใครใครเรียกผมที่รักเนี่ย
อ่านดังอยู่อ่านต่อจาก
เออเอ้ยมีน้องด้วยใครเรียกครับพี่เหรอ
แล้วที่แม่
อ๋อเออ
เดี๋ยวน้องจะงงว่าแบบทีมแฟนอยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมหิวมากเลยทำไงดีเนี่ย อะไรนะครับ อ่าพี่มาร์คอวยพรวันเกิดหรือยัง อยากรู้ความจริงไหมครับ ยังครับ ผม เออ ทำไมยังไม่อวยพรนะผมลืมไปเลย อะไรนะครับ พี่มาร์คตื่นยัง ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ่อ ไปกินข้าวกันไหม จะพาจะจะจะพาผมไปกินอะไรครับ ฮะ อยากกินบีเบีย อยากกิน เค เอฟ ซี เหรอ ก็เนี่ยครับเออเออนะผมพูดอะไรโฆษณานะ สั่งผ่านแอปคุ้มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนั้นเดี๋ยวไปหาครับผมสักครู่นะครับ อะไรนะผมผมไม่ได้มาฉีดน้ำฝั่งนี้เลยเสียดาย ทำไมล่ะนั่นน่ะสิ
อืม
ทุกคนฝั่งนี้โอเคไหมครับ กลับบ้านกันยังไงครับเนี่ย แต่ว่าตรงนี้น่าจะรถไม่ติดมากนะครับผม ตอนนี้โอเค ฮะ
อืม
ฝั่งนี้ไม่เปียกเลย โอ้มีคนไม่เปียกเยอะ อันนี้ต้องขออภัยแล้วกันนะครับทั้งนั้นเดี๋ยวรอบหน้าครับ อืมเดี๋ยวผมจะลดไฟแล้วเพิ่มน้ำดีกว่าครับทั้งนั้น <laughs> สวัสดีครับผม
เปล่าเลยนะที่
โอเคไหมครับฝั่งนี้
ดีนะที่ไฟเราอยู่ตรงนู้นไม่ได้อยู่ข้างหน้าเรา
ทำไมใส่อากระบองไว้ในถุงพลาสติกอย่างนั้นนะครับผม
ร้อน ทำไมนะ
มันถือมันถือถุงแกงกลับบ้านเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
กลัวเปียกกลัวเปียก
ฝั่งนี้สนุกไหมครับ สนุกนะครับผมอะไรนะครับ
ถือถุงแกง
สวัสดีครับคุณแม่ อยากใส่หมวกผม เอ่อถ้าผมถอดหมวกตอนนี้ผมจะ ผมมันจะแบนมากเลย อ่าเอ้ย มันก็มีบางทีที่ไม่หล่อบ้างบ้าง คิดว่าผมยังน่ารักอยู่ไหมครับ เมื่อไหร่จะหล่ออ่ะ
รอรอด้วย
เมื่อไหร่จะเซ็กซี่อ่ะ แหมไม่จริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็เข้าไปดู Twitter ก็แบบน้องแบมน่ารักเสมอตลอดเวลาอย่างนี้แต่ลูกก็เป็นลูกอะไรอย่างนี้แบบทีมแม่ยืนหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับที่มาหานะครับผมขอบคุณมากนะสวัสดีครับผม
น่ารักจังเลยลูก
โอเคเดี๋ยวเดินไปหาโซนนู้นด้วยนะครับผม Love you เหมือนกันนะครับ
อุ้ยเราอยู่เหมือนกันนะคะ
ไม่เข้าใจคิดเวทีสักทีจนจบแล้วนะ
เขียนมา
<laughs>
Love you เหมือนกันนะคะ
อะไรนะครับ
อันนี้คืออะไรที่แม่
ฮะ
โอ้ยับ
ห้ามเล่น
ฮะ
เบ่งกล้ามให้ดูหน่อย
เหรอ เขาบอกว่าอะไร
อะไรนะครับ เบ่งกล้าม เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเคโอเคได้ได้เลยมั้งอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งเลยดูในกล้องมันจะดูดีกว่าตัวจริงนะครับ
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
กล้ามเป็นกล้ามว่ะโอ้โห
พี่กล้องอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่โอเคเดี๋ยวผมเบ่งให้ดูก่อน
ไอ้ยะหนึ่งสองสาม
โอ้ยผมอายไม่เอา เอาไปฝั่งนี้
เอ้ย
แต่ว่าหลังจากวันนี้นะครับผมจะพักออกกำลังกายสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม ครับ <laughs>
อายอาย
ครับผม
ไปทางไหน
ทำไมเอาเมื่อกี้เอาจริงๆมีคนร้องไห้ตามไหมครับ
โอ้
ผมร้องใน timing ที่มันแปลกๆอ่ะ คือเมื่อกี้เอาจริงๆตอนดูโดรนแล้วแบบมันมันขึ้นมานิดนึงครับผมขอโทษนะครับ ไม่ได้ร้องเพลงให้ฟัง <laughs> อะไรนะครับ ปกติมากเหรอครับผมอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมอายวันนี้ก็จะแบบจะโชว์แบบภาพลักษณ์แบบผู้ชายที่เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ผมก็กลัวตัวเองตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับวันนี้ต้องลองแน่นอนเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้มีทีมมีมีมีพี่ผู้ชายมาเยอะมากเลยนะครับขอบคุณมากครับผม
งงเวที
อันนี้คืออะไรครับ
โผล่ตรงนู้นแหละ
อะไรนะคะฮะฮะอะไรนะคะขอหัวใจอ่าโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผมสองวันที่ผ่านมามีใครถูกหวยไหมครับเอาเขาออกเลยนะหนึ่งหกใช่ไหมครับผม
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
อันนี้อะไรครับผม Shopuno Oh but you're from Philippines right Yeah I'll be back there okay thank you
ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ครับผม Be my boyfriends You're gonna get in the line man <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปหาทางข้างหลังบ้างนะครับผม
แมมแมม
ผมกลัวทุกคนเหนื่อยนะนะสวัสดีครับแหมไม่เชื่อไม่ใช่ทีมแฟนแน่นอนขอบคุณมากครับผม Thank you ครับสิบปีแล้วที่เรารักกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าหวังว่าจะยังรักกันนะครับผมโอเคฝั่งนี้บ้างนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับ My birthday oh happy birthday from is that Puerto Rico Huh Chile Oh all right okay happy birthday you came all the way from Chile Thank you so much I appreciate it Chile beer was really good <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ You guys from Vietnam Huh รักครับผม Thank you so much guys I'm from Vietnam Did you guys have fun Xin chào Xin chào Vietnam Okay thank you Brazil โอ้ทุกคนครับมีมีแฟนคลับบราซิลไหมครับผมเรา say hi to Brazil พร้อมกันไหมครับหนึ่งสองสาม Say hi to Brazil Brazil I'll be back okay I'll be back I'll be back สวัสดีครับผมโอ้มาหลายที่เลย um hello where you from Myanmar. Oh, okay. Welcome to Thailand. I hope I uh, I can go there soon. Okay. Thank you. สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะฝั่งนี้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 ด้วยทีมแม่โอเคครับผมอะไรนะคะฮะหนุ่มเมืองสิงห์มาจากไหน เออมันมีเออผมว่าหลายๆคนก็อาจจะยังอยู่ในยุคนั้นนะครับ รู้จักหนังเรื่องเอ่ออะไรนะ Impossible ไหมครับ ของ จี ดี เอช อะครับผม ที่พี่ที่เขาแบบว่าเป็นหนังเกี่ยวกับดนตรีแล้วเขาจะมีเพลงหนึ่งที่ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ เนื้อเพลงมันจะประมาณนี้ครับผมแบบว่า <clears throat> เอ่อชายเมืองสิงห์ไม่มีทางทอดทิ้งผู้ฟังอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งเพลงมันน่ารักดีชายเมืองสิงห์มันเอาจริงมันแปลว่าอะไรครับผมไม่รู้เหมือนกันผมว่าเขาคงพูดถึงชายไทยป่ะครับผมฮะ
ชื่อคน
นักร้องเอ้า
สิง
แล้วผมมาพูดตรงนี้กลาง <laughs> เอาเหรอครับผมโอ้เข้าใจผิดเองอะไรนะครับฮะชาชาเกีย
เสียเกีย
มาจากที่ไหนครับเนี่ยผมอายแบบ
เอ้
อะไรนะครับฮะผักคอหอมอ่าปีแล้วใช่ไหมครับผมเอาได้ครับผมงั้นพี่วันนี้อยากขออะไรผมอะอยากขอเสื้อที่ผมใส่พี่
ย
เอาไงให้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ว่ารอบที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่รอบที่แล้วอ่ะอ่าผมขอหอมใช่ไหมครับผมแต่พี่ไม่ได้ให้ผมหอมไงเพรสรอบนี้ก็ไม่ให้เสื้อเหมือนกันครับผมโอเคครับฝั่งนี้โอเคไหมครับเดี๋ยวไปฝั่งไหนก่อนดีครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ไปเยอะแล้วฝั่งนี้แล้วกันครับ
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ทันหมดทุกคน
ทุกคนเหนื่อยไหมครับฝั่งนี้ฝั่งนี้เปียกไหมครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาปัญหานี้ไปแก้ไขนะครับผมจะได้ให้ทุกคนเปียกกันหมดทุกคนในคอนเสิร์ตรอบหน้านะครับไอ้นะครับอยากอะไรนะครับอยากได้ลูกบอล น้ำก็ไม่ได้ลูกบอลก็ไม่ได้
ไม่ได้เล่นลูกบอล
ทำไงดีอ่ะ
ดูเสียง
อยากได้เสื้อได้หมวก อย่าดีพี่ผม ผมจะโชว์เยอะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> โชว์เยอะเกินไป สวัสดีครับผมฝั่งนี้ทุกคนสนุกไหมครับวันนี้ สนุกนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาหากันด้วยวันนี้ครับผมอ๋อ한국분이신가요?
ยี่สิบนาทีแล้วนะ
어, 안녕하세요. 반갑습니다.
ไวจัง
ฮะ อันนี้มีใครมาจากต่างจังหวัดบ้างไหมครับ โอ้มีใครอยู่กรุงเทพครับผม อ่าโอเคครับผม ฮะ นะ <laughs> ขอบคุณมากครับผม อะไรนะ ฮะ อยากได้หมวก เออหมวกนี้พี่สามารถซื้อเองได้นะครับผม เราเรายังขายอยู่เรายังขายอยู่หรือเปล่า หมดแล้ว หมดแล้ว อืม โอ้ยขอนาฬิกาเลยเหรอครับพี่ เพิ่งถอยมาใหม่เองนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โชว์หน่อย
ไอ้นะครับ
วันเธอช่วยเดินมาหาเราทีค่ะ
ให้อาหารปลาหน่อย
ปลาสวาย
ปลาแต่ปลาสวายมันคืออะไรเหรอ
ปลาสวายไง
เป็นปลาที่
อยู่ อยู่ในวัด
คือปลาคาร์ฟเหรอครับผม
ไม่ปลาสวาย
ไม่ใช่เหรออืม ปลาสวายชื่อมันดูแบบ ชื่อมันดูดีมากเลยนะครับผม ไอ้นะครับผม อ่า ปลาสวายอยู่ตรงท่าน้ำวัด อ๋อ ก็คือ ปลาที่เวลาเราให้อาหารแล้วเขาก็มาตบตบกินกันใช่ไหมครับผมอ๋อ เราเปลี่ยนชื่อดีกว่าไหมเนี่ย เออ ผมก็ตั้งชื่อใหม่ให้ทุกคนแล้วกันครับผม
ปลาอะไร
ไหนๆก็ไหนๆแล้วปลาที่ เอ่ออยู่กับคนไทยมานานนะครับผม
ปลาหมอ
เป็นอาหารเช้าให้เราทุกวัน
ปลาตั้งโก
ผมก็เรียกทุกคนว่าปลาทูได้ไหม
ปลาทู
ทำไมอ่ะ ปลาทูน่ารักอ่ะ อร่อยด้วยนะครับผม ฮะ ปลาทูต้องมีสองตัว ก็นี่ไงมีผมกับทุกคนไงครับ โอ้ยนี่เห็นชัดมากเลยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอไปเซฮายฝั่งนู้นด้วยนะครับผม
กินปลาทูเป็นอาหารเช้า
เอ๊ะ
อันนี้คือทางไหน
ไอ้นะครับ ไม่ได้ฉีดนะ เมื่อกี้พี่ซึกิได้ฉีดให้ทุกคนไหมครับผม ไม่ได้ฉีด
ฮะ
ฮะ
ฉีดอยู่นะ
ไม่ได้ฉีด
ฉี่อยู่นะ
เออ เห็นเขาอยู่บนแท่งอยู่นะ
อยากโดนเหรอ อันนี้이거아직틀수있는건가요
ปิดไปยัง น้ำอ่ะ
ฝั่งนั้นโอเคโอเคโอเค ผมไม่รู้ว่าน้ำมันหมดหรือยังครับผม อะไรนะอยากให้ฉีดอันนี้
ลองดู อยากเปียก
มันเสีย อ๋อ แล้วผมจะทำยังไง <laughs> อันนี้เดี๋ยวเอ่อเรื่องเปียกเนี่ยผมผมจะนำกลับไปแก้ไขนะครับสำหรับเอ่ออนาคตครับผมอ่าโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคตรงนี้โอเคไหมครับ ขอบคุณมาก
เราไม่มาตรงนี้
อ่าอ่า
ฉันไม่ใช่ลูก
ฮะ
เหรอ
น่ารักมาก
มาเดินตรงนี้หน่อยสิ
จะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยี่สิบสาม
แต่พี่ก็น่ารักนะ น่ารักที่สุดในโลกแล้วครับผม ไม่หล่อเหรอ
รอแล้วก็น่ารัก
โอ้โห ทีมอะไรครับ
ที่แม่
ทีมแม่บ๊ายบายครับ
ว้าย
ไปหาฝั่งนู้นบ้าง
วิ่งไปไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ทีมแม่น้องบายบายอ่ะนุชเก็บทีมแม่ไว้ดิ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นุชเก็บทีมแม่ไว้
ฝั่งนี้เปียกไหมครับ
อย่าลืมเราเธอ
ฟังไง
ตรงนี้เปียกไหมครับ น้ำมาไม่ถึงเหรอครับผม ไม่ได้โดนละออง ไม่โดนอะไรเลย โอเคโอเครอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยว ผมจะนำกลับไปแก้ไขนะครับผมใครไม่โดนผมขอโทษด้วยนะ
ทุกคนอยากเปียก
อะไรนะครับ 네? 아, 대만 콘서트. 어, 대만에서 오셨어요? 알겠습니다. 약속할게요. 꼭 하겠습니다. I will go to Taiwan, okay? Thank you. ออกมาจากไต้หวันนะครับผม ขอบคุณมาก
เออแต่พูดเกาหลี
ตรงนี้โอเคกันไหมครับไม่เหนื่อยนะครับผม หิวฝั่งนี้ด้วย สวัสดีครับอันนี้ไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนอ่ะ
อืมนู่นอยู่
หล่อมาก นี่
อืม
อะไรนะ แลกหมวกไม่ได้ เดี๋ยวครับสามคนนี้นะครับผม อ่า อ่าอ่าคุณจะบอกว่าที่รักหล่อมากคุณจะบอกว่าลูกน่ารักมาก ตรงกลางพูดว่าอะไรนะครับ มันแบบน่ารักมากเลยโอ้จริงเมฆแล้วว่า คือผมจะออกกำลังกายแค่ไหนก็ยังจะเป็นทีมเมฆใช่ไหมครับ มีใครเป็นทีมแม่ยืนหนึ่งบ้างครับผม
ยกมือพี่ยุ้ย
ไม่เคยลังเลไม่เคยเปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ได้
มีใครที่ เป็นทีมแม่เริ่มเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วครับ อ่า โอเคครับผมใครที่ทีมแฟนตั้งแต่แรกแล้วครับ เออเดี๋ยวนี้เราเริ่ม balance กันแล้วนะครับผมมีทีมแม่ทีมแฟนแบบพอๆกันเลยนะครับผม อันนี้
ยี่สิบห้านาที
where you from อ่ะมาเก๊า
ลาว ประเทศลาว
อ๋อลาวเหรอครับผมอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผมเพื่อนบ้านเราเนาะโอเคครับผมลาวเป็นประเทศที่ผมอยากไปมากครับเอาจริงๆครับผมอยากลองกินส้มตำลาวอะครับผม
ส้มตำลาว
ที่เขาขูดเป็นแผ่นๆใช่ไหมครับ
อ๋อหลวงพระบาง
ได้ครับ
อุ้ยหลวงพระบางอร่อยมาก
อ๋อตำให้ผมกินได้ไหมนะ
โอ้
ว้าย
ย
ยินดีต้อนรับเสมอนะครับได้ครับผมเดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปนะ โอเคสวัสดีครับ ฮะ ครับ เรียกสว่างเลย
เรียกสว่าง
นะครับ อ๋อไม่ขอบขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับผมโอเคฝั่งนี้เห็นชัดไหมครับโอเคไหมครับ ขอบคุณมากนะครับยังไงก็
แต่แบม
เอ่อ mini talk
แบบว่าลีนมาก
เดี๋ยวอาจจะต้องขอ
แบบดีมากแบบลีนแบบว่า
อ่าจบเพียงเท่านี้นะครับผมได้เห็นทุกคนใกล้ๆแบบ
จะขึ้น
ขยับนิดนึงเห็นปะดูดิกล้ามขึ้นแล้วอะ
นี้อ่าหลังจบคอนเนี่ยผมว่ามันเป็นการมันเป็น happy ending ที่อ่าดีที่สุดหลังจากจบก่อนเลยนะครับผม อ่าฝั่งนี้นิดนึงนิดนึงโอเคโอเค
อุ้ยมันเขียนว่า mini talk time out อะ
อะไรนะ ครับ
มันเขียนว่า mini talk time out อะ
ถอดหมวกไม่ ได้
นั่นอะ
อะไรนะครับ
หมดเวลาแล้วปะ ใช่ไหม
ไปเที่ยวเชียงใหม่ไหมโอ้เชียงใหม่เพิ่งไปมานะครับผม ไปถ่ายรายการมาตอนนั้นนะ ไปอีกเหรอครับผมได้ครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะครับผมโอเค ขอบคุณมากนะครับ
ไหนอะ มันยืนอยู่นี่ ไหนอะ
ขอบคุณมากครับ
มาเลนกลางแล้วปะ
ต้องมาแล้วอะ
เล่นไงอะ
ต้องมาแล้วอะ ไม่น่าใช่
เล่นไง
ทุกคนกลับบ้านดีๆนะครับผม เวลากลับก็ระวังกันด้วยนะครับใครหิวแวะกินอะไรได้ครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับยังหยุดได้อีกวัน
นี่ต้องบอกพี่แบมมาทางนี้หน่อย
โอเค เดี๋ยวเดินกลับกัน
เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว
อืม แล้วก็อย่าลืมดึงทรงดึงสายนะจ๊ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณมากนะครับผมกลับบ้านดีๆนะครับทุกคน ขอบคุณมากขอบคุณที่ เอ่อมาร่วมสนุกและเป็นส่วนหนึ่งของฝันของผมในวันนี้จริงๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
น้องยังไม่เข้าเวทีเลย
พี่แบมมาทางนี้หน่อย
หวังว่าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสำหรับทุกคนนะครับผมมีความสุขไหมครับ เจอกันแล้วนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก กลับดีๆนะครับผม บ๊ายบายนะครับขอบคุณผมสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนที่อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ อย่าลืมกินข้าวก่อนนอนนะครับผม ฝั่งนี้ด้วยขอบคุณมากนะครับ กลับดีๆนะ เอ่อมีใครที่จะยังอยู่ต่อ farewell ด้วยไหมครับผม farewell นะครับโอเคเดี๋ยว farewell มีอะไรสนุกๆมาให้เล่นกันครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับ การสนับสนุนและความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไง mini talk เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมกลับบ้านกันดีๆนะครับผมเวลากลับก็ระวังด้วยนะครับผมแล้วก็ใครหิวอะไรก็อย่าลืมกินข้าวกันก่อนนอนนะครับกลับบ้านอาบน้ำ และ หวังว่าทุกคนจะนอนหลับอย่างสบายด้วยรอยยิ้มที่ผมนำมาให้ทุกคนในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ไม่ไม่พี่อย่าเพิ่งออกไปดิ โอเค เดี๋ยวมุด